ครับผม สวัสดีนะครับ วันนี้วันที่ สี่ ตุลาครับผม เสร็จแล้วตามที่ท่านขอมานะครับ เป็นอิโต้ปลายตัดนะครับ ขออภัยช้าหน่อยครับ ดูครับ ความยาว สิบสองจุดห้า นะครับ เป็นมีดใช้งานทั่วไปครับผม ความกว้างอยู่ที่ สาม นิ้วนะครับ ดูสันนี่สัน หก มิลแบบตรงเลยนะครับ ดูด้ามครับ ด้าม หก นิ้วนะครับ ความยาวเป็นไม้ประดู่นะครับ แต่ลายสวยมากนะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ เจ็ดร้อยห้าสิบ นะครับ ตามที่พี่ขอมาครับผม เดี๋ยวทดสอบความคมให้ดูนะครับ ครับผม จัดส่งพรุ่งนี้เช้านะครับ ดูครับ ตัวนี้แถม ท่อ พี ซี พี วี ซี ให้ด้วยนะครับ ครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับผม